ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ทิดบ้วนบางประมาก็มาคุยกับท่านเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการเพาะการปลูก นะฮะการทำการเกษตรใครสนใจเรื่องไหนอย่างไร ก็ ติดต่อสอบถาม นะฮะ กันเข้ามาได้แล้วก็จะได้พูดคุยกัน นะครับที่ทางติดต่อนั้นเราก็บอกกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะฮะ วันนี้จะคุยกับท่านผู้ฟังเรื่อง พุทราครับ พุทราเป็นพืชที่ ผม แทบจะไม่ค่อยได้พูดเลย และก็เกือบจะไม่เคยได้พูดมาเลย จนกระทั่งเมื่อ ช่วง ปีใหม่ปลายปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไปรับประทานกาแฟ แล้วก็ไปเจอเจ้าของร้านกาแฟที่เขาชอบปลูกต้นไม้มาก ด้านหน้าเขาก็ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย เขามีสวนมะม่วง นะฮะนอกจากสวนมะม่วงแล้ว เขาก็มี พุทราอยู่อีก จำนวนหนึ่งนะฮะ ก็ปรากฏว่าเป็น พุทราลูกโตครับ นะคือพุทรานมสด นะครับแล้วเขาก็บอกว่าแหมร่ำว่า อยากจะโค่นทิ้งเพราะว่ามันไม่มีแรงคนมาห่ออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ปรึกษาทิดบ้วนบางประมา เราก็เลยได้เสวนากันเรื่อง พุทรา นะและผมก็ คุย กับท่านเรื่องพุทราว่า ในอดีตเนี่ยนะครับพุทราบ้านเรานั้น มันก็เป็นผลไม้ที่ เรียกว่า หากินได้ตามริมถนนหนทาง ตั้งแต่สมัยทิดบ้วนบางประมายังเด็กๆก็เรียกว่าอยู่ในวัย10 ขวบ10 กว่าขวบนิดหน่อยเนี่ยนะฮะก็เกือบ60 ปีที่แล้วมานู่นน่ะ นะเพราะฉะนั้น เราก็อยากกินพุทรา เราก็เดินไป ขี่จักรยานไปตามข้างทาง ประเดี๋ยวก็จะ มีพุทราให้กินเราก็ไปเก็บเอาแต่พุทราในสมัยนั้นเนี่ย เป็นพุทราลูกเล็กๆนะครับที่เราเรียกกันว่าพุทราไทย ต้นนั้นนะมีหนามแหลมคม นะฮะมันก็คือ พุทราในอดีต เดี๋ยวนี้เราอาจจะยังพอเห็นอยู่บ้าง โดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะฮะที่เวลาเราไปเที่ยวก็จะมีพุทรากวน นะฮะพุทราแผ่นอะไรต่ออะไรขายกันอยู่นั่นนะ ก็เป็นพันธุ์พุทราดั้งเดิมของประเทศไทยซึ่ง มีเมล็ด ใหญ่ นะฮะเนื้อน้อย แล้วก็ที่อุดมสมบูรณ์ไปก็คือหนอนนะ หนอนครับหนอนเยอะ โอกาสจะได้กินพุทราลูกที่รอดจากหนอนนั้นก็ มีโอกาสไม่มากนัก นี่ก็เป็นเรื่องของพุทราในอดีต คราวนี้เมื่อมาอยู่ระยะหนึ่งผมก็เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่ละ พุทราเริ่มได้รับความนิยมฮือฮากันมากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอะไรที่มันเล็กๆแล้วอยู่ๆเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารขึ้นมาเนี่ยนะครับ คนก็จะสนใจ คืออะไรฮะวันหนึ่งก็มีพุทรา ลูกใหญ่ นะฮะใหญ่ขนาดที่เอานิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ นะฮะชนเข้าหากันเนี่ย ลูกใหญ่อย่างนั้นคือถ้าเป็นสมัยก่อนบอกว่าใหญ่เท่ากับเหรียญ5 บาท แต่ว่าเทียบปัจจุบันต้องบอกว่าใหญ่เท่ากับเหรียญ10 บาท นะครับ ตอนนั้นก็ขายกันในงานทิ้งกระจาดสุพรรณบุรีนี่เขาเรียกว่าพุทราบอมเบย์ นะฮะบอมเบย์เราก็รู้อยู่ว่า มันก็น่าจะหมายถึงพุทราที่มาจาก ประเทศอินเดีย ก็เรียกพุทราบอมเบย์บางคนก็พุทราเหรียญนู่นนี่ก็มีชื่อ เยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็ฮือฮากันอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ซาลงไป จนกระทั่งกลับมาอีกช่วงหนึ่งก็คือบอกว่า มีพุทรานมสด ลูกใหญ่ นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เป็นรูปกลมแป้น นะฮะแต่เป็นลักษณะรูปกลม แล้วก็ออกยาวหน่อย นะครับเอาก็ไม่เชิงยาวมากเอาเป็นว่า ท่านลองนึกถึงภาพแอปเปิลเขียวนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดน้องๆแอปเปิลเขียว นั่นแหละครับ ประมาณอย่างนั้น นี่บางคนก็ชอบกิน แต่สำหรับตัวผมเอง ก็บอกว่าไม่ค่อยชอบ นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าบ้านเราผลไม้มันเยอะ นะฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือความเข็ดขยาดสมัยตอนที่เด็กๆกินพุทราแล้วก็เจอแต่หนอนก็เลยไม่ค่อยชอบกิน นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติเกี่ยวกับเรื่องของ พุทราในบ้านเรานะครับที่มีการเพาะปลูกกันมา นี้ถ้าพูดถึงว่า ดินที่เราจะปลูกพุทราเนี่ย นะครับ ดินที่เราจะปลูกพุทรานั้น ก็ต้องบอกว่า เราสามารถปลูกได้ทั้งในที่ดอนที่ราบลุ่ม นะฮะแต่ว่าที่ที่เขาไม่ชอบ ก็คือที่ที่เป็นพื้นที่ดินเหนียวครับ ที่ดินเหนียวน้ำขังเนี่ยครับ พุทราไม่ชอบ แต่ว่า ถ้าเป็นดินทรายล้วนๆเลย ก็ปลูกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นดินที่ดีนั้นต้องเป็น ดินร่วนปนทราย ที่มี ระบบการระบายน้ำดีแล้วก็จัดว่าเป็นพืชที่มีความ ทนแล้ง พอสมควรทีเดียวนะครับเรียกว่าอึดว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะเนี่ยจะพูดถึงพุทราเราก็จะมองได้ในแง่นั้น ทีนี้เราเอ่ยถึงพุทรานมสดในปัจจุบัน นะครับมันก็ เป็นพุทราที่เกิดจากการ ผสมข้ามพันธุ์ ระหว่างพุทราสายพันธุ์ที่เรียกว่าฮันนี่จูจุบ นะฮะ จากไต้หวัน กับพุทราพันธุ์ดอกพิเศษจากประเทศอินเดีย แล้วก็นำมาปลูกโดยใช้ต้นตอพุทราป่า พุทราป่าก็คือพุทราไทยนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นพอมันได้ต้นตอของไทยซึ่ง ทนต่อสภาพแวดล้อมในบ้านเราอยู่แล้วพอปลูกแล้วมันก็เลยมีความเจริญเติบโตดี นะดูดกินธาตุอาหารจากดินปุ๋ยได้ดีมีความทนทานต่อ โรค นะในดิน แล้วก็ ก่อให้เกิดผลดก นะฮะแล้วก็เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอากาศอย่างประเทศไทย เขาก็นำเอามาปลูกโดยใช้พุทราไทยนั้นเป็นต้นตอ นะครับ ทีนี้สภาพอากาศที่เหมาะสำหรับพุทรา มันอยู่ที่สภาพอากาศว่าถ้าอากาศกลางวันกลางคืน มีอุณหภูมิที่ต่างกันสัก10 องศาเซลเซียสเนี่ยอันนี้จะดีที่สุด นะฮะแล้วก็ว่ากันว่า จะทำให้ความหวานของพุทราเพิ่มขึ้น อีก2 บริกบริกนี่เป็นหน่วยวัดความหวานถ้าอุณหภูมิกลางคืนไม่ค่อยแตกต่างกันความหวานเฉลี่ยจะอยู่ที่11 บริก นะฮะนี่ก็เป็นมาตรฐานแต่ว่าการจะหวานมากหวานน้อยอะไรนี่ มันต้องอยู่ที่ เรื่องของการ ดูแลรักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใส่ปุ๋ยด้วย นะครับและปกติพุทราเวลาเราปลูกเนี่ยนะฮะ ถ้าโดยทั่วไป ก็อยู่ที่สภาพ อุณหภูมิ นะตัวแปรสำคัญก็คือ เรื่องของความหนาวเย็น นะฮะส่วนว่าลูกใหญ่เล็กแค่ไหนก็อยู่ที่ คุณภาพพันธุ์ และก็การบำรุงรักษา นะฮะ แล้วก็โดยทั่วไปก็จะปลูกกัน ปีละครั้งเก็บผลผลิตในปีละครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการเก็บเกี่ยว พุทรากันได้ <coughs> นะฮะ เพราะฉะนั้น พุทรา จะปลูกสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ การดูแลศัตรูพืช นะฮะซึ่งเราจะได้คุยกัน ในโอกาส ต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร